มากันเต็มเลย
นี่นายกอบตเปล้งนี่หว่า
เฮ้ย นี่ตกใจมากเมื่อวานนี้
ที่ผ่านมานะคะ ที่ทางโรงเรียนของเรานะคะได้ใช้เป็นอาคารเรียนในการเรียนการสอนของนักเรียน
เหรียญไม่ถึง200,000นะพระครูแจ้มอบ เพิ่มมาให้ครบ200,000
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้เลยแล้วก็ ให้โรงเรียนมีท่านผอ.เขต ดูแลซ่อมอาคารหลังนี้ให้ด่วนที่สุด ขาดเหลือเท่าไหร่ คณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางรับผิดชอบให้ทั้งหมดเลย ขอซ่อมให้เพื่อจะได้ให้ทันเปิดเทอมนะ วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ เราจะสงเคราะห์ให้เพราะว่าการศึกษานั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พระครูนั้นก็เสียสัจจะหนึ่งบอกว่า โรงเรียนไหนที่ไม่มีวัดก็จะไม่ให้เหรียญ แต่เหตุการณ์เกิดขึ้น เราก็ไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไร ปรึกษาพระสงฆ์ สำนักงานเขตว่าขอให้มาลงที่ โรงเรียนวัดกาหลงก็สำนักงานเขตเลยรีบนับกันได้เฉพาะเหรียญก็ประมาณ170,000เราก็เพิ่มให้มาเป็น200,000พอมาเห็นสภาพแล้วจริงๆแล้ว ไม่เพียงพอแน่นอน นะครับก็ขอรับผิดชอบ อาคารหลังนี้นะตามที่ผอ.เขตท่านบอก ก็จะรีบดำเนินการ นะครับประธานการศึกษานะครับดำเนินการเลยนะครับว่าประสานกับผอ.เขต ขาดเหลือเท่าไหร่ นะครับ ในนามของคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง ขอรับผิดชอบนะครับ
เสื้อชมพูนายกอบต
สองชั้นหลายปีเหรอ
ท่าน รับลูกรับลูก สนั่นสุวรรณ นะครับที่ เป็นเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางและ เป็นเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางและเจ้าวาด วัด
ไม่เสีย
ให้เก็บของเลยทำเลย ตีฝ้าใหม่เลยแล้วกัน
นะคะ
ดูไฟใหม่ ดูให้ว่าป้าไปไม่รู้ตีก็ไม่ได้เรื่องเลยนะ เอาเลยเอาเลยอันทำก่อนเลยไม่เป็นไรนะนี่ลูกศิษย์ตีใหม่
เจ้าหน้าที่จากโยธาจังหวัดนะคะได้แจ้งว่า
ทีนี้ว่าเจ้าของที่วัดมามัน
ให้งดใช้อาคารนี้นะคะเนื่องจากว่าอาคารก็อาจจะเป็นอันตรายต่อนักเรียนด้วยค่ะ เราจึงใช้อาคารส่วนใหญ่ในการจัดที่ผ่านมานะคะ หลังคานะคะก็จะได้มีการพัดปลิวนะคะไปตาม
เอาเลย ภาพนี้สวย
และต้องมีความระมัดระวังนะคะ
พอดี
โดย
ปลัด
วัน
ที่นี่
นักเรียน
เอาเลยพิษฮะ
ข้างหน้าเสร็จแล้วลงหน่อยครับ
ยกเหรียญมาวางเลย
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว ได้เลยหมดเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะ ออกให้ จบข่าวได้อย่างนี้แล้วรู้